ตามบอลมาเลยฮะเดี๋ยวบอลจะพาเที่ยว ครับก็อรุณสวัสดิ์นะฮะเช้าของการเดินทางวันที่ 22 นะฮะตอนนี้บอลอยู่ที่เมือง Cebu นะฮะก็เรือเฟอร์รี่กำลังจะเทียบท่าแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ไปต่อเครื่องกันนะฮะไปที่เกาะ Coron นะฮะ ในที่สุดก็ใกล้จะเข้ามาถึงช่วงท้ายของการเดินทางเข้าไปทุกทีแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าที่เกาะ Coron แล้วก็ปาลาวันเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะเช้าวันนี้อากาศสดชื่นมากนะฮะลมเย็นๆแล้วก็ นี่ฮะวิวพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะฮะแต่ฝั่งนี้ไม่เห็นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งอื่นกันดีกว่าไหมฮะ ครับก็ตอนนี้นะฮะออกไปจากท่าเรือนะฮะก็สรุปไป airport ด้วยรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ ซึ่งจะถูกกว่าแท็กซี่นะแท็กซี่น่าจะมา250นะฮะ มอเตอร์ไซค์นี่จริงๆ200นะฮะแต่ว่าเคี่ยวนะ ผมไปต่อเขานะฮะเขาบอก180นะฮะผมบอกยังไม่ไปก่อนงั้นนะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนคือจริงๆก็จะเช็คจริงๆนะเพราะว่าจะดูว่ามีรถจิ๊บผ่านมาหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ทราบมานะคือไม่มีเลยนะ แต่ว่าพยายามจะเช็คดูว่าหาว่ามันไปต่อตรงไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแต่คนนี้นะฮะเขาก็คือเขาก็คงไหวอ่ะเขาก็บอกโอเคโอเคงั้น150ก็150นะฮะ สบายไปนะฮะได้ประหยัดไปอีกหน่อยนึงนะฮะแต่ก็แอบแพงอยู่เนี่ย <laughs> ตังค์ไม่ค่อยจะมีอยู่แต่ว่า11กิโลนะโอเคไป airport ครับก็ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้เวลาประมาณ7:05นะฮะ ผมไปเช็คอินเคาน์เตอร์มาแล้วนะฮะเขาบอกว่า ยังไม่เปิดเคาน์เตอร์นะฮะมาเร็วไปหน่อย <laughs> แต่ก็ดีนะฮะดีโชคดีที่ไม่ตกเครื่องนะฮะก็เรือถึงเร็วนะฮะ6 โมงก็ถึงแล้ว นะแล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์มาอีก150 โชคดีนะฮะเมื่อวานก่อนออกจาก คากายันเนี่ยซื้อขนมปังมานะฮะ ถูกมากนะฮะ จำไม่ได้แล้วว่าอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่า 3 อันเนี้ย รวมกันก็30 บาท เนี่ยครับเอ้ยไม่ใช่30 เปโซ นะฮะ30 เปโซตกเป็นเงินไทยก็18 บาท แล้วไม่ใช่ขนมปังธรรมดานะข้างในมีไส้นะ คือถือว่าเป็นมื้อเช้าแล้วกันนะครับมื้อนี้ กินรองท้องไปก่อน เครื่องจะบินประมาณ 11 โมงนะฮะ แล้วก็ถึงประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ได้มื้อเช้ารองท้องแล้ว ง่ายๆนะชีวิตง่ายๆไม่ต้องไปยากอะไรมาก อร่อยดีใช้ได้ด้วย มีหลายแบบ ข้างในมีไส้ด้วย โอเคฮะ กินก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย เจอกันที่ Coron นะฮะ boarding pass แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าสนามบินด้วยนะเพราะว่าเข้าใจผิดนะค่าสนามบินที่นี่ก็จะต้องไปเสียตอนที่ว่าบินไปต่างประเทศนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าในประเทศเนี่ยเขารวมไว้อยู่ในตั๋วแล้วโอเคเพราะว่า 3,000 กว่าบาทจะให้เราเสียค่าสนามบินอีก700มันรับไม่ได้ ไปฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าฮะโอเค เดี๋ยวรอคันต่อไปนะฮะตอนนี้ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะฮะเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะฮะ Coron ก็ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขึ้นเครื่องนะฮะ ก็เป็นเครื่องใบพัดนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องกันดีกว่าครับ ได้นะฮะ Cebu นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ Coron นะฮะไปเลย
Voice calls are prohibited until the aircraft has landed.
บาย แล้ว Coron เนี่ยฮะเนื่องจากเกาะแห่งนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง destination นะฮะของคนที่จะมาเที่ยวทัวร์เกาะนะฮะซึ่งการที่จะเที่ยวทัวร์เกาะได้ก็ต้องซื้อ day trip นะฮะเป็น island hopping ของที่นี่นะฮะก็ดังนั้นนะฮะขาออกมาก็จะเห็นเนี่ยฮะดักกันเป็นพืชเลยนะฮะยื่นโปรแกรมทัวร์มาให้กันนะฮะก็เอาเป็นว่าเราก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้กลับไปพิจารณาดูนะว่าพรุ่งนี้จะ ซื้อทัวร์อะไรดีแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเข้าตัวเมืองไปก่อนแล้วกันฮะ จากนี้ไปตัวเมืองก็เป็นแท็กซี่นะฮะ ตามมาเลยฮะ เนี่ยฮะก็ <coughs> ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะเข้าตัวเมืองนะฮะก็จาก airport นะฮะจะต้องต่อรถเนี่ยฮะรถตู้ ก็ไม่มีตัวเลือกอื่นนะฮะก็ต้องยอมจำนนจ่ายไปฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรม ครับตอนนี้ก็ มาอยู่ในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โรงแรมอยู่แถวนี้ครับแต่ว่า ยังไม่เข้าโรงแรมก่อนนะ เพราะว่า <laughs> หิวมากนะ เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันครับ ตั้งแต่เช้ามาก็มีแค่ขนมปังนะฮะ ที่นี่ดีนะมีที่ให้เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะแต่ว่าเราจะซื้อ day trip ไปนะฮะก็เลย ไม่จำเป็นนะฮะ ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับราคา day trip แต่ว่า ไปกินข้าวแกงดีกว่าข้างหน้า ก็มีอยู่ มีอยู่ 6-7 อย่างนะฮะ นี่อันนี้ก็ดูน่ากิน แต่ดูไม่มีผักเลยนะ เพราะว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้กินผักเลยนะทริปนี้ ก็เดี๋ยวเอา อันนี้ดีกว่านะ อันนี้อย่างน้อยก็น่าจะมีพวก ผักอยู่บ้างนะฮะ โอเคตามนั้นฮะ เข้าไปกินข้าวกันดีกว่า ร้านก็เล็กๆฮะ เวรกรรมนะ คือแบบรถไปจอดตรงนู้นน่ะเห็นร้านมันอยู่ตรงนี้เราอุตส่าห์เดินย้อนมาแต่เป็นร้านขายข้าวแกงที่ไม่มีข้าวนะฮะบอกว่ายังไม่ได้หุงนะฮะ แต่มีพวกเส้นพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้จะให้กินกับข้าวมันก็ ผมว่ามันก็ไม่ไหวนะไม่ใช่แนวนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ครับก็หลังจากที่เดินหาร้านข้าวมาสักพักหนึ่งนะฮะก็หาไม่เจอนะเหนื่อยแล้วแล้วก็มาเจอร้านเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยฮะก็ถูกดีนะ39 เปโซนะฮะ ก็ ประมาณ20กว่าบาท นะฮะซื้อ1แถม1ด้วยนะฮะน่าจะไม่ค่อยใหญ่มากนะแต่ว่าโอเคซื้อ1แถม1นะฮะก็จัดไปนะเมนูนี้ แม่ค้าก็ออกจะหน้าบึ้งนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไรเรานินทาเขาไม่รู้เรื่องนะ กินเบอร์เกอร์แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปจัด มื้อค่ำอีกที ลองท้องดูก่อน อยากกินข้าวนะฮะ แต่ว่า หาร้านข้าวไม่เจอก็เนี่ย เบอร์เกอร์ อันแบบเนี้ยฮะ2 อัน24 บาท คุ้มมาก เดี๋ยวก็เดินกลับโรงแรมต่อ ยังไม่รู้เลยโรงแรมอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยหากันขนมปังก็ลูกเบลเลอร์เลยนะ ซื้อ1แถม1ฮะ24 บาทแถมมาอีกอัน โอเคฮะได้กินเนื้อเข้าไปบ้าง จากถนนหลักก็ เดินมาไม่ไกลนะฮะ ถึงแล้ว กินเบอร์เกอร์หมดพอดีเลย ไปเช็คอินกัน ครับก็ตอนนี้นะฮะบอลก็อยู่บนห้องแล้วนะฮะก็ ที่อดัมอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ backpacker อะไรก็ว่าไปนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบถูกที่สุดแล้วนะฮะตั้งแต่ที่ดูมาก็ราคาก็220 กว่าบาทนะฮะก็สภาพห้องก็ประมาณนี้ฮะ8 เตียง ก็นอนก็ เบียดกันหน่อยนะฮะห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยฮะมีห้องส้วมแล้วก็ห้องน้ำนะฮะคือใครเข้าจะตรงจะตดอะไรก็คงจะแบบนะฮะก็ต้องอาจจะต้องขมิบนิดนึงนะเกรงใจเพื่อนร่วมห้องอีก 6-7 คนนะฮะซึ่งก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะฮะมีอยู่เตียงเดียวนะฮะก็เลยอัดได้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราก็ไปสำรวจเมืองกันดีกว่านะฮะว่าเมือง Coron แห่งนี้นะฮะ จะมีอะไรให้เที่ยวชมบ้างนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อแพ็กเกจทัวร์ด้วยนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วก็น่าจะนอนที่นี่2 คืน โอเคครับไปกันดีกว่า ครับก็ตอนนี้นะฮะบอลอยู่ที่บริษัททัวร์นะฮะหลังจากเดินสำรวจมาพอสมควรนะฮะหลายที่เหมือนกันนะครับก็ได้บริษัทนี้ฮะที่ น่าจะถูกที่สุดนะฮะกับทัวร์ที่จะไปคือจริงๆที่นี่นะฮะมีหลากหลายทัวร์มากนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวยกให้ดูครับมีเป็นพืชเลยนะมีเป็นแผงเลยฮะแล้วมีตั้งแต่800เปโซนะ1,100 1,200 1,300 1,600 1,500นะฮะสารพัดแบบเยอะมากนะแบบตาลายเลือกกันไม่ถูกทัวร์ก็จะซ้ำไปเวียนมาวนไปวนมาแต่ว่าเราต้องดูดีๆเพราะว่าบางทัวร์เนี่ยมันจะตัดไฮไลท์บางอย่างออกนะฮะฉะนั้นต้องดูดีๆซึ่งเท่าที่ผมหาข้อมูลดูแล้วเนี่ยฮะอีทัวร์800ทัวร์1,000เนี่ยมีไม่กี่ที่นะฮะที่เป็นไฮไลท์นะฮะเก็บไฮไลท์ไว้แค่ที่2ที่ที่เป็นหลักๆนะที่เหลือก็ กระปิดกระปอยนะฮะมันก็เลยตัดสินใจนะไม่อยากควักเยอะแต่ว่าไหนๆมาแล้วนะฮะก็เลยจัด 1,600 แม่งเลยนะฮะ800 1,000ไม่เอานะเอา 1,600 เพราะว่าไอตัว 1,600 เนี่ยฮะดูแล้วมีไฮไลท์แบบตัวเป้งๆเลยนะฮะอัดกันอยู่หลายอย่างนะฮะแล้วก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วเนี่ยฮะค่า snorkel ไม่ รวมไปแล้วนะฮะค่าคายักก็รวมไปแล้วนะฮะแล้วก็ค่ารถนะฮะ pick up ที่โรงแรมนะฮะแล้วก็ค่า environment ฟรีทุกอย่างนะฮะรวมไปหมดแล้วกับ 1,600 ซึ่งก็โอเคนะเดี๋ยวซื้อกับพี่คนนี้แหละเพราะว่าบางที่นะเขาเขียนราคา 1,500 ก็จริงนะทัวร์อันเดียวกันกับที่ผมซื้อนะฮะแต่ว่าแทบไม่รวมอะไรเลยนะฮะอันนี้จะเป็นคอร์สที่เขาแอบอยู่ฉะนั้นถ้าใครจะมาที่นี่ก็ คุยให้ดีๆคุยให้ละเอียดนะถามรวม snorkel ไหมรวมคายักหรือเปล่ารวมค่ามาส่งที่โรงแรมหรือเปล่านะฮะทุกอย่างฟรีหรือเปล่าหรือว่าต้องจ่ายต่างหากนะโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้พี่เขาก่อนแล้วก็เซ็นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะฮะโอ้ยสบายใจ ตังค์หายไป 1,600นะฮะจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะตัวเบาวิวเลย โอเคฮะก็ช่วยไม่ได้นะฮะในเมื่อแบบ มาทั้งทีนะก็จำใจนะฮะ สมราคาคุยจริงๆเลยนะฮะที่บอกว่าการมาเที่ยวโซนปาลาวันแห่งนี้นะฮะ เป็นอะไรที่แบบเปลืองมากๆนะเพราะว่าแค่ one day trip นะฮะตอนนี้บอลหมดไปแล้ว 1,600นะฮะยังไม่รวมกับค่าเครื่องบินที่บินมาที่นี่อีกนะฮะ 3,000 กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวค่าที่พักแต่โอเคค่าที่พักไม่เท่าไหร่นะ200แต่ว่าเดี๋ยวจะมีค่าเรืออีกนะค่าเรือจากเกาะ Coron นะฮะข้ามไปเกาะปาลาวันที่เอนิโดนะฮะก็อีก 1,200 เอากันเข้าไป นะแล้วเดี๋ยวจะมีค่าทัวร์ที่เอนิโดอีกวันหนึ่งแล้วก็จะมีค่ามุดถ้ำอีกวันหนึ่งเอากันเข้าไป จนงานเนี้ยเอาให้งบมันบานปลายกันให้สุดๆกันไปเลยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันข้างหน้านะ ก็หวังว่าประเทศต่อๆไปก็คงจะได้ประหยัดมากกว่านี้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปหาตู้ ATM กดตังค์กันก่อนแล้วก็ไปจุดชมวิวกันครับผม อ๋อ นู้นน่ะ บนยอดเขานั่นน่ะ มองไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้อีกหน่อย นี่ถ้าอยู่ประเทศไทยนะ นึกว่าเที่ยว ปีนเขา งานเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรีซะอีก คนขึ้นเยอะมาก แล้วทางก็คล้ายๆกันนะ แล้วก็ จุดชมวิวแม่งก็สูงไง <laughs> นี่ถ้ามีตังค์นะ จะมาสร้าง กระเช้าไฟฟ้าเลยคุณน่าจะรวย อย่าบ่นเลย ไปต่อ เหนื่อยนะร้อนด้วย ไม่ไหวละ เหลือนิดเดียวฮะแต่ว่า ขอเติมความหวานให้ร่างกายหน่อย อันนี้เป็นเหมือนแบบ น้ำแข็งนะน้ำแข็งแช่เย็น รสอะไรไม่รู้อะ ไม่มีรสชาติเลย ตุ้ยยังไม่ได้แกะ10 เปโซนะฮะ6 บาท โอเคน่าจะช่วยได้นะให้มันเย็นๆชื่นคอ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยววิ่งขึ้นไปชิ่ง <laughs> โอเค
Candy, sir. Candy po.
เย้ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะฮะ โคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวมาชมวิวไปพร้อมกันฮะ ครับก็วันนี้แห้วนะฮะเมื่อเช้าคงจะได้เห็นพระอาทิตย์ที่สวยงามแล้วนะฮะช่วงเย็นวันนี้ก็เลย อย่างที่เห็นนะครับเมฆมาเพียบเลยนะครับก็พระอาทิตย์ไม่ได้โผล่มาให้ดูนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ ชมเมฆไปแล้วกันนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าฝนจะตกหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันก็เสียวๆเหมือนกันเพราะวันนี้เมฆเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นเมฆฝนด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นกันนะฮะถ้าฝนตกนี่เศร้านะครับเพราะว่า จ่ายตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะเป็นทัวร์ที่ค่อนข้างจะแพงกว่าทัวร์ทั่วไปเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตานะเอาเป็นว่าตามนั้นก่อนแล้วกันเนาะ หาข้าวนะฮะอยากกินข้าวร้านนั้นก็เต็มนะฮะร้านนี้ก็ไม่มีข้าวนะฮะ เดินหาข้าวกันประมาณชั่วโมงนึงแล้วยังหาไม่เจอเลย โอเคเนี่ยบรรยากาศเมืองนะฮะก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะคนไม่ค่อยเยอะนะฮะคนจะออกันอยู่ที่พวกร้านอาหารนะฮะร้านผับอะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็เตรียมพักผ่อนนะฮะน่าจะเยอะกันช่วงเช้าที่จะออกมานั่งเรือนะฮะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะฮะตอนนี้ก็ทำภารกิจเดินหาข้าวกันต่อนะฮะกินข้าวนะฮะ ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลย เฮ้ยร้านนี้มีข้าวขายด้วยนะ แต่ว่าเป็นไก่ปิ้งไก่ย่างนะ แล้วก็ซื้อกับข้าวมานะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ประเด็นคือไม่รู้จะเอาภาชนะที่ไหนไปใส่นะฮะ สรุปหลังจากเดินหาอาหารมานะ หาข้าวนะฮะ มา เกือบ2 กิโลได้นะฮะ ไม่มีร้านไหนขายข้าวที่ราคาต่ำกว่า100 เปโซเลยอะ คือแบบ จะให้ซื้อ150มันรับไม่ได้แล้ว เพราะว่าเฮ้ยรู้สึกว่าประเทศนี้มันจริงๆมันอาหารมันถูกนะ100 เปโซนี่60 บาทก็ถือว่าแพงแล้วนะฮะ ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวไปกินไก่ปิ้งแล้วกัน แล้วก็ซื้อข้าวสวยที่เป็นถุง แต่ว่ากินยังไงไม่รู้นะฮะจกเอาก็ได้เพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้ว ไปร้านไก่ปิ้งกัน ครับก็ในที่สุดนะฮะหลังจากเดินหาของกินมาประมาณ <laughs> 2 ชั่วโมงได้มา <laughs> ก็สุดท้ายก็ได้เนี่ยฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะก็เป็นไก่ย่างนะฮะ คือแบบแพงมากนะฮะ ชิ้นนี้ก็150แล้วก็ข้าวอีก120นะฮะแล้วก็ข้าวอีก ข้าวอีกเท่าไหร่วะข้าวอีก30นะฮะก็รวมเป็น150ถือว่ากินไก่ไปก็กระอักเลือดไปนะฮะ แต่ว่าอาหารที่นี่แพงมากนะแพงหลายอย่างเลยนะ แต่คือผมก็พลาดด้วยแหละที่นึกว่าแบบไม่น่าจะถึง100นะฮะน่าจะสัก80อะไรเงี้ยเห็นมันเป็นร้านข้างทางนะฮะ คือพอดีมันก็มีไอ้พวกหมูปิ้งไก่ปิ้งที่เป็นไม้เล็กๆอะนะฮะก็ตรงนั้นก็ถ้าซื้อมาสัก3-4ไม้5ไม้นะฮะไม้ละ10เปโซก็คงจะแบบ พอได้อิ่มนะ กับข้าวถุงนึงอะไรเงี้ย แต่ทีนี้แบบเราก็อยากกินไก่เนาะเหนื่อยแล้ว ชิ้นใหญ่ดีก็เลยโดนไปซะล่อไปโดยรวมๆนี่150ข้าวจริงๆจะสั่งถุงเดียวนะฮะแต่ว่าพอไก่มันชิ้นใหญ่ไหนๆก็ไก่ชิ้นใหญ่ก็สั่งข้าว2ถุงไปเลยดีกว่า จัดแบบมื้อหนักนะ จะได้อิ่มยาวไปจนถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปกินอีกทีเที่ยงนะ บนเรือมีข้าวฟรี อร่อยใช้ได้นะหรือหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยไงน้ำจิ้มมันอร่อยใช้ได้เลย รสชาติก็เหมือนไก่ปิ้งบ้านเราเนี่ยไก่ปิ้งไก่ย่างไม่ต่างกันนะผมว่ามันเหมือนกันเลยล่ะ แต่ผมว่าผมชอบน้ำจิ้มแจ่วบ้านเรามากกว่าเพราะว่า มันจะออกเผ็ดๆหน่อยนะ ฟิลิปปินส์ไม่มีรสชาติเผ็ดนะ อร่อยดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันนะฮะว่า เกาะ Coron นะฮะจะสวยอย่างที่คิดหรือเปล่า ผมว่าน่าก็น่าจะสวยอยู่นะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็ต้องลุ้นสภาพอากาศด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนวันนี้นะฮะ ขอลาไปด้วยมื้อค่ำแล้วกันนะ ไก่ปิ้งชิ้นปักเป้งนะฮะ ยังไงหลับฝันดีนะครับ ผมฝันดีแน่นอน ท้องตึง แต่จะฝันร้ายเพราะราคาอาหารนี่แหละ แล้วก็ราคาค่าใช้จ่ายต่างๆที่นี่ด้วย โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ